ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอลักษณ์ฟันธง สิบสอง ราศี ฮวงจุ้ย เข้าสู่ยุคเก้า หลังตรุษจีน จุดเปลี่ยนชะตาชีวิตอีกครั้ง ตรุษจีนนี้ดวงเปลี่ยน ราศีสิงห์ ฮวงจุ้ย เข้าสู่ยุคเก้า อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์เป็นอีกคนที่มีชื่อเสียงในการทำนายทายทัก สำหรับอาจารย์ลักษณ์ที่วันนี้จะมาพูดถึงดาวมฤตยูย้ายในรอบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปี ฟันธงหลังตรุษจีนเป็นจุดเปลี่ยนชะตาชีวิตครั้งใหญ่ทั้ง สิบสอง ราศี เผยการเปลี่ยนฮวงจุ้ยเข้าสู่ยุคเก้า ซึ่งจะเป็นยุคที่ดีมากค่ะ ดาวมฤตยูที่ย้าย ย้ายไปแล้วเมื่อปี หกหก ที่ผ่านมา ปีนี้เหมือนปีที่เริ่มต้นใหม่ทางยุคโหราศาสตร์ไทย ยุคจีนก็เข้าสู่ยุคเก้า เป็นการเริ่มต้นใหม่ เข้าปีมังกร และเป็นปีมังกรไฟ มันแปลว่า รุ่งโรจน์รวดเร็ว ฉับพลัน ดวงชาวราศีสิงห์ เจอศึกหนัก ไหว้พระ หาของขลังติดตัว ไม่ได้แช่งนะ แต่กรกฎสิงห์หนักจริง อะไรก็ตามที่ประมาท เช่น เมาแล้วขับ คนขับปาดหน้า แล้วลุยเขา อย่า ดวงเรายังไม่ค่อยดี ใครมาคอมเมนต์ แบบเกรียน อย่าไปตอบมัน บล็อกไปเลย ไม่คุ้มค่ะ ต้องระวังนานแค่ไหน เดือนกุมภาพันธ์นี่แหละเดือนเดียว แต่พอพ้นเข้าเดือนสิงหาคม ราศีสิงห์ ดวงชะตาค่อยๆเปิด รุ่งโรจน์ ฟันธงค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ